สวัสดีค่ะ พบกับเรื่องเด่นประจำเดือนมกราคม กรณีเยาวชนหญิงถูกทำร้ายร่างกาย เหตุเกิดณบริเวณซอยสุขาภิบาลเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร เกิดเหตุวัยรุ่นชายทำร้ายร่างกายเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปี เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บแก่ร่างกายและจิตใจ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ มอบหมายให้กองพิทักษ์สิทธิและเสรีภาพลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่กองพิทักษ์สิทธิและเสรีภาพ ได้ลงพื้นที่เข้าพบพนักงานสอบสวน พร้อมมารดาผู้เสียหายและผู้เสียหาย ณ สถานีตำรวจนครบาลคันนายาว พร้อมแจ้งสิทธิผู้เสียหายในคดีอาญา และรับคำขอค่าตอบแทน ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทน และค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา สองห้าสี่สี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง สองห้าห้าเก้า และได้ให้คำแนะนำการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม การเรียกค่าสินไหมทดแทนในคดีอาญา การฟ้องคดีแพ่งฐานละเมิด การขอรับความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรม สำหรับความช่วยเหลือด้านอื่นๆ ผู้เสียหายยังไม่ประสงค์
กองพิทักษ์สิทธิและเสรีภาพมุ่งเน้นความช่วยเหลือและอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่สะดวกรวดเร็ว ตามแนวทางยุติธรรมสร้างสุขยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้กับประชาชน ขอรับความช่วยเหลือได้ที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ โทร หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด สายด่วนกระทรวงยุติธรรม แล้วพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์สุดท้ายของเดือน และพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ